สวัสดีครับผมเบอร์อีสานบ้านๆครับผมวันนี้โอ้คือฟาวแท้
ตาเนี่ย
คือฟาวแท้ <laughs> มื้อนี้นะครับเอาปลา
ตาน้ำเนี่ย
มาปล่อยสระครับผมอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามแล้วครับของปีนี้ นี่ครับรอบนี้มี มีปลาอย่างเดียวปะ
ยี่สุ
มีปลายี่สกนะครับปลานวลจันทร์ปลาทับทิม
นวลจันทร์
ปลากดเอานี้ ปลากดข้างครับผม แล้วก็
ปลาเม็ดโอ้ปลาเม็ดครับ
เดี๋ยวปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกกับปลาทับทิม
แล้วก็ปลาทับทิม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย่างไปฮอดปุ่นก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายไปอีกทีหนึ่ง มาครับบัดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับผม ทุ่งปลา
ขวบปลาขวบบ่วะ
อยู่ตั้งแต่อีกสองครับ โอ้ เดี๋ยวแก้วด้วยครับผู้ใด ติดตั้งกล้องแล้ว
กระสอบนั้นคือว่าเปิดว่ามันตายแล้วทีเนี้ย
เน่าเราคู่
กระสอบยัง
ถุงนั้นนะถุงปลาถุงนั้น
<laughs> ถุงแก๊บ ครับอนุบาลไว้ก่อนครับเอามาอนุบาลไว้ในนี้ก่อนครับผม
เอา ไป
มีปลาทับทิม เปิดพับพับพับอันนั้นขึ้นตัว เออแล้วมันจะลอยออกเองเนาะ เบื้องบ่ออีหลียีโซกำลังจะตัวนี้หน่อย
อันนี้กดคัง
อันนี้กดคังจ้ะ
กดคัง
<laughs> นี่ครับปล่อยปลากดคังครับ เอาไว้ให้ไปกินปลา
เอาจะกินปลาตัวได้มันกี่เดือน
มันเป็นตลอดไอ้ตัวนั้นปังงาปังงาเพียง
นี่ตัวนึงมันเน่า
โอ้ปลากดคัง
เป็นอะไรมันก็อยู่ดอก
กดคังเลยก็รอด
เบิดตัวเนาะ
เบิด
ยังอยู่ตรงวะ
ไปอย่างนั้น
มันจัด
นวลจันทร์
จันยี่สก
จะยี่โซกินวลจันทร์วะ
พ่อพ่นสปีเลย
แต่มึงดู
โอ้ยี่สกยี่สกหางแดง
ยี่สกเด้อ
แข็งแรงอยู่ดอกป่าซุ่มนี่ ไปแล้วครับไปแล้ว ปีนาจังว่ากัน วันปีนาดอก มีสานี่ละ โอ้ยกำจึกพึกเลยบัด
บ่คือ ไปไปปล่อยปลาอยู่วัดอันนั้นไหม อยู่อัน วัดพระพุทธชินราช ปล่อยลงจะได้
ปลาโด
ปลาอันนั้นแหม่ปลาจระเม็ดแหม่
โอ้
โอ้ยเขาฝูงเนาะซ้ำกูบ่ปล่อยตัวดอกว่า
ไปวัดอันนั้นเด้อัน หลวงพ่อองค์ตื้ออันเด้ ปล่อยลงเนาะปลาโดสวบตั้มมันนึงปาดโทว่าแอใหญ่เฮาซั่นดอกว่า เอามาปล่อยตะฟังพี่ซั่นดอก
อ๋อยึดเรื่องตัวเลย
สองเนี่ยอยู่หั่น โอ้ บ้านกรมประมงมาลงเองเว้ย
ถุงสุดท้ายลูกปลาโดป่ะ ถุงสุดท้ายลูกปลาโดป่ะ
<laughs> ทุง ลูกปลาโดวะเตี้ย
ถุงสุดท้าย
เอาละครับปล่อยไปครับถ้าเบิ่งอนาคต ว่ามันสิโตใหญ่ พอส่ำใด
อ๋อแหบอด
ว่าสิถูกแหบ่ แต่ว่าช่วงปีนี้น่าสิงดลงแหครับ น่าสิ ซิดเบ็ดกันนี่ล่ะ โอ้ยอีสกหลายอยู่เดะ ว่าน้อยๆบ่แม่นเดะนี่
ตีถุงเนาะ
สี่ถุง ยี่สกนวลจันทร์ ไคอยู่ดอกมันแข็งแรงอยู่ โอ้ยกำจึกพึกเลยบัดมันไปเป็น
บุกแน่วะ
ฮะ
บุก
โอ้ยปลากดตัวนี้แหม งงงงนี่ลอยพุ่นละนะแม่นเห็นบ่ซื้อมานี่
ไหนรอดรอด
กดคั่ง ต้องรอดต้องรอด หนวดมันหายข้างหนึ่งมันลอยบ่เท่ากัน
เลือดออกอีกครั้งนะ
เด็ดออกอีกข้างหนึ่งมันส่ำกันติ
ทำกัน
ปาดไปเป็นหมู่เลยวะ ปลากดมันคือง่วงงางงางซั่น อันตัวหนึ่ง
สวายสวาย
มีสวาย ตั้งใจสิซื้อห้าร้อยแล้วครับเพิ่นมีให้ส่ำนี้สองร้อยสี่สิบ
ไว้ขึ้นบาทลายแต่วะ
นี่มันต่ำกัน แม่นดอกบาทตัวนี้ ว่านั่น
ปลากดบ่
บด
ปลากดแล้วขึ้นหัวอยู่เดี๋ยวนี้
หนึ่งสอง สองตัวเราอยู่
ปลาจะถุงวะ
สวาย
เอาสบายอีกถุงหนึ่งวะนี่ สิบ่รอดมันปรากฏนี่ละผมว่า
ยัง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 
ต้องยั่งมันบ่ ได้ไหมมันขึ้นหัวซักแล้วไหมนั่น
ฝนตกต้องของมุมอยู่นะน้ำเขามา
น้ำที่เขาดังมันติ แต่อนุบาลอยู่นี่นี่ก็หลายเตือตัวเตือไปเด้ พุ่นครับฝูงปลาทับทิมครับมาแล้ว มันจะมีฝูงรุ่นรุ่นใหญ่กับรุ่นน้อย นี่ครับ แรกๆก็เห็นเป็นหมู่กันอยู่จั่งซี้อยู่ดอก จักหน่อยก่อน
โอ้เห็นง่ายได้ปลาต้นหนวดมันขาว นั่น
พี่ขึ้นอยู่พี่อีกนะแม่นปรากฏ
มันเราเห็นง่ายๆต้นหนวดขาว
แฮ่งมีน้อยกว่าหมู่
ก็เลย
เนี่ยครับครับผมมื้อนี้ก็ ซื้อปลา <laughs> มาปล่อยครับผม อนุบาลไว้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็เอาด่างกั้นไว้ กักไว้อนุบาลไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำลงจักหน่อยก็จั่ง ปล่อยลงสาครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ